สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐก็มีรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หก ปีนะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะ ป้ายทะเบียนต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นนะคะ เป็นโฉม สิบหก ต้นปีนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อน เจ็ด ปีเนี่ยค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆหัวน็อตกลมๆไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยใช้งานได้อีกยาวๆกันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าฝาครอบกระจกเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติได้ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถสีเดิมนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกแบบออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ฝ้าเพดานของรถคันนี้ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรืออักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ข้อดีของเบาะหนังเลยก็คือการดูแลทำความสะอาดเนี่ยดูแลได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียนะคะ เวลาที่เราจอดตากแดดนะ การระบายความร้อนเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะ ลูกค้าก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างการันตีให้อยู่แล้วนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถคันนี้กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ ดึงขอบยางสี่บานประตูลงมาเลยนะคะ ดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดดึงให้ดูนะ อาจจะดึงยากนิดนึงนะคะ อ่ะนี่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพชรยนต์นะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ เรื่องบอดี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลย ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะรอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะเรื่องโครงสร้างเนี่ย การันตีให้อยู่แล้วนะคะลูกค้าคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะคะหัวน็อตด้านหลังนะคะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะขอบยางด้านหลังเดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะจุดเม็ดอาร์ตกลมๆตรงบอดี้ด้านหลังนะใครสนใจคันนี้นะคะราคาเบาๆผ่อนสบายๆด้วยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรนัดที่ขึ้นหน้าจอนะโทรเข้ามาแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะติดต่อมาหานัดได้เลยนะหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะมีบริการไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะในส่วนของแผ่นเพจรถนะคะลูกค้า ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้เลยนะคะคันนี้นะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะพลาดไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะลูกค้า สภาพสวยเลยนะไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะไม่มีแน่นอนนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะการันตีให้เลยนะคะรถสีเดิมนะไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนตรวจสอบประวัติได้นะคะคันหน้าเดิมไม่คดไม่งอนะคะหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในนะคะมีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะคะรอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะหัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะโลโก้โตโยต้าตรงฝากระโปรงก็ยังอยู่นะคะลูกค้าสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะขอบยางนะคะเดิมๆจิกลงไปนะคะเห็นรอยเล็บนะคะลูกค้าเรื่องโครงสร้างนะคะการันตีให้เลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะราคาอยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะผ่อนได้นานเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยนะคันนี้นะคะถ้าผ่อนเจ็ดปีเนี่ยค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้ารายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะไม่ต้องค้ำนะคะใครที่สนใจนะติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะเบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะบริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งกรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยวันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ